สาเหตุที่ทำให้ความรักวิ่งหนีคุณ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม ความรักเป็นสิ่งที่หอมหวาน ความรักเป็นสิ่งที่โรแมนติก ความรักเป็นสิ่งที่อบอุ่น สาวๆทุกคนเนี่ยอยากมีความรักที่ใช่ อยากมีแฟนที่ดีใช่ไหมคะ แต่ทำไมนะความรักถึงวิ่งหนีจากคุณไปไกลแสนไกล มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อหนึ่ง คุณไล่ล่าตามความรักมากเกินไป คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยหืนกระหายในความรัก คุณรู้สึกว่าคุณอยากมีแฟนใช่ไหมคะ คุณอาจจะไปเข้าเว็บไซต์หาคู่อะไรต่างๆนานา แล้วก็ไป flirting หาผู้ชายก่อน ไป introduce ไปแนะนำตัวเองให้ผู้ชาย เอ่อ ได้รู้จักคุณก่อน ความรู้สึกแบบนี้นะคะ มันยิ่งจะทำให้ความรักเนี่ยวิ่งหนีจากคุณไปไกลแสนไกล ข้อสอง คุณรู้สึกว่าคุณต้องการมาก คุณรู้สึกว่าคุณอยากมีแฟนมาก คุณต้องการมีแฟน คุณอยากแต่งงาน คุณอยากมีคู่ชีวิต คุณอยากอะไรก็ตาม คุณ needy มาก ความรู้สึกที่ needy คือความรู้สึกที่ต้องการมากๆนะคะ คุณก็จะไม่ได้แฟน คุณก็จะไม่ได้ความรัก ความรักนั้นก็จะวิ่งหนีจากคุณไป ข้อที่สาม คุณรู้สึกว่าคุณเหงา โดดเดี่ยว อ้างว้าง อุ๊ย เหงาจังเลยว่ะ ไม่มีแฟนเลย ฉันเหงา ทำยังไงนะ ฉันถึงจะมีแฟน ที่ ที่ เพื่อที่จะมาเติมเต็มความรักของฉันให้เติมเต็ม ทำให้ฉันหายเหงาได้ ถ้าฉันมีแฟนนะ ฉันคงจะมีความสุข ฉันคงจะหายเหงา คุณคิดกับตัวเองแบบนี้นะคะ คุณรู้สึกเหงา ความเหงาก็คือความรู้สึกที่ไม่ fulfill ใน ในหัวใจตัวเองใช่ไหมคะ รู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวตลอดเวลา มันจึงทำให้คุณเนี่ยไม่มีความรัก ความรักก็เลยวิ่งหนีจากคุณ วันนี้คุณนุชจะมาบอกวิธีการนะคะว่า สาวๆเนี่ยควรจะทำยังไง เราถึงจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรัก ซึ่ง อ่า ความรักนั้นน่ะจะดูดเข้ามาหาเราได้อย่างรวดเร็วนะคะ วิธีการนะคะ คุณควรจะปรนนิบัติตัวคุณเอง อย่างยอดเยี่ยม อย่างดีเยี่ยม อะไรก็ตามที่คุณปรนนิบัติตัวเอง อย่างเช่น คุณอาจจะแต่งตัวหรูๆหราๆ ไปดินเนอร์คนเดียวในที่สวยงาม ซื้อดอกไม้ดอกกุหลาบให้ตัวเอง รู้สึกโรแมนติกกับตัวคุณเอง รู้สึกมีความสุขได้ด้วยตัวคุณ ตัวของคุณเอง ถึงแม้จะไปคนเดียวก็มีความสุข ถึงแม้จะอยู่คนเดียวก็มีความสุขนะคะ เมื่อนั้นนะคะ เมื่อคุณรู้สึกแบบนี้แล้ว ผู้ชายคนนั้น คนที่มีความรู้สึกแบบเดียวกันกับคุณที่คุณส่งสัญญาณออกไปเนี่ย คุณจะถูกดึงดูดเขาเข้ามาอย่างกับแม่เหล็กนะคะ คุณนุชการันตีข้อนี้ ให้สาวๆเนี่ยลองทำวิธีการนี้ดูนะคะ เอ่อ ปรนเปรอตัวเอง ทำให้ตัวเองดู เอ่อ Exclusive หรูหรา ซื้อเสื้อผ้าสวยๆตัวเองใส่อยากได้อะไรก็ซื้อนะคะ แต่มันก็ควรจะเป็น เอ่อ ลิมิตค่าใช้จ่ายที่คุณมีด้วยตอนนี้นะคะ พาตัวเองไปในสถานที่สวยงาม ซื้อดอกไม้ปรนเปรอตัวเอง รักตัวเอง ทำตัวเองให้มีความสุขนะคะ เมื่อนั้นนะคะ คนที่คุณรัก คนที่คุณอยากได้ คนที่ใช่เลยจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอน และถ้าชอบคลิปวิดีโอของคุณนุชก็ฝากกดติดตามเพจคุณนุชด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ